วันนี้อยากจะขายของและมาเป็นสมาชิกครอบครัวต่ายช็อปกับครูแล้วนะคะ เข้ากลุ่มกับครูเรียบร้อยแล้ว เข้าไปดูสินค้าในกลุ่มของครูแล้ว สินค้าของครูเนี่ยมีหลากหลายมากเลยครู แล้วก็มันเป็นสินค้าที่ทันสมัยทันกระแส แล้วก็มีความต้องการของท้องตลาดในตอนนี้เลยทีเดียวครู แต่หนูก็ยังงงๆอยู่นะคะว่าเฮ้ยครูบางรายการนะ หนูเห็นนะคะมันจะมีเรทราคาส่ง เริ่มต้นสมาชิกสั่งซื้อได้สาม สามชิ้น สามห่อ สิบสองห่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะครู แล้วหนูอ่ะจะทำราคาได้อย่างไรนะ ซึ่งในโน้ตของครอบครัวต่ายช็อปเนี่ยก็จะมีนะคะรายละเอียดสินค้าแบ่งแยกออกเป็นหลายหมวดหมู่ด้วยกันนะคะ เวลาที่คุณคลิกเข้าไปให้คุณดูในรายละเอียดสินค้าในโน้ตแต่ละรายการ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะที่ครูลงสินค้าตัวใหม่นะคะ สาม ดี Looking กระชับสัดส่วนนะคะอ่ะดูเรทราคาตรงนี้นะครูจะขยายให้เต็มจอนะคะ พวกเราจะได้ดูไปเห็นเห็นไปพร้อมๆกันนะคะ เรทราคาตัวนี้นะคะ สาม ดี Looking กระชับสัดส่วนนะคะ ราคาตลาดนั่นหมายความว่าคุณเอาไปโพสต์ขายราคาที่คุณขายนะคะคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะต่อชิ้นนะคะ ราคาสมาชิกเมื่อวันนี้คุณเข้ามาเป็นสมาชิกครอบครัวต่ายช็อปแล้วนะคะ หนึ่งชิ้นนะคุณสามารถซื้อได้ในราคา เก้าสิบ บาทนะคะ นั่นหมายความว่าเก็บกำไรของคุณชิ้นต่อชิ้นเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเก้า บาทนะคะ แล้วค่าจัดส่งเท่าไหร่คะครู ค่าจัดส่งก็คือ ห้าสิบ บาทนะคะ ต่อชิ้น ห้าสิบ บวก สิบ ก็คือ ชิ้นแรก ห้าสิบ บาท ชิ้นต่อไปนะคะ คือคิดเพิ่ม สิบ บาท นั่นเอง เรทที่มันได้กำไรต่อชิ้น หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปเนี่ย ครูจะแนะนำอย่างนี้ ใครที่จะซื้อโฆษณานะคะ คุณจะมีค่าการตลาดของคุณคือการซื้อโฆษณานะคะ ครูจะแนะนำเลยว่าสำหรับคนที่จะซื้อโฆษณาเนี่ยกำไรต่อชิ้นอย่าให้ต่ำ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทเป็นดีนะคะ เพราะว่าเวลาที่คุณบูสต์โพสต์ออกไปเนี่ยคุณมีค่าใช้จ่ายนะคะ คุณมีเก็บค่าใช้จ่ายในการซื้อโฆษณา แต่ถ้าซื้อในสมาชิกจะเริ่มต้นที่ สาม ห่อขึ้นไปนะคะ สาม ห่อเนี่ยจะอยู่ห่อละ เจ็ดสิบ บาทนะคะ นั่นหมายความว่าหนึ่งออเดอร์เนี่ยคุณจะต้องสั่ง สาม ห่อ ถ้าเกิดคุณไม่มีกำลังที่จะสต็อกของ สมมุติลูกค้าหนึ่งสั่งมาหนึ่งออเดอร์ สั่งแค่หนึ่งห่อค่ะครู แต่อีกสองห่ออ่ะหนูต้องซื้อมาไว้สต็อกเอง คุณไม่มี คุณไม่มีกำลังซื้อ คุณก็แจ้งลูกค้าไปตรงๆนะคะว่ารุ่นเนี้ยทางร้านเนี่ยเริ่มต้นจากสามห่อนะ หรือหาเพื่อนน่ะ หาเพื่อนมาหารกันซื้อไหม เออ นะคะ เนี่ย ถ้าคุณบวกกำไรไปห่อละยี่สิบ สามห่อคุณก็ได้ หกสิบ บาท ใช่ไหมคะ กำไรต่อ ต่อเนี่ย ต่อออเดอร์